สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีเพื่อนๆยูทูบเบอร์ทุกคนค่ะ พบกับยายช่องยายเล็กเช่นเดิมนะคะ ยายเล็กก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะคะนี่ยายเล็กก็ จะเตรียมของ ไอ ทำกับข้าวนะคะ ก็ทำกับข้าวไว้ตอนนี้ก็หั่นหมูนะคะ หั่นหมูว่ากะว่าจะแกง ไอ อะไรนะไอ มะเขือพวงค่ะเข้า ภาษาอีสานเขาเอิ้นบักแข้งบักแข้งเนาะ แต่ภาษายายเล็กก็มีเด้อก็ไอ ยายเล็ก อยู่บุรีรัมย์นะคะยายเล็กเป็นคนบุรีรัมย์ค่ะพูด ภาษาเขมรนะคะเนี่ยนั่นนี่ก็ ตรับจะกอมค่ะตรับจะกอมนะคะแล้วก็ เราก็จะตำไอ้พริกแกงเองนะคะ โขกพริกแกงเองนะคะเขา แฟนเขาชอบโขกให้โขกเองนะคะโขกเองมันจะแซ่บนะคะ แซ่บหลายๆค่ะแล้ว ถ้าซื้อเข้ามาเขาบอกว่าทั้ง มันเผ็ด แปลบๆนะคะแล้วก็ เผ็ดแปลบๆยังไงเขาบอกว่าเผ็ดไม่อร่อยนะคะถ้า ไอ้ท่านผู้ชม ต้องทำยายเล็กก็ ไม่มีอะไรหรอกค่ะตื่นเช้ามาก็เข้าครัวเนาะเข้าครัวค่ะตื่นเช้ามาก็เข้าครัวนะคะแล้วก็ทำกับข้าวใส่บาตรนะคะตื่นเช้ามาเนาะ ก็ทำกับข้าวใส่บาตรแล้วก็ เตรียมตัวทำผมให้นักเรียนนะคะก็แค่นั้นนะคะตื่นเช้ามาก็ไม่มีอะไรแล้วก็ทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ตอนนี้ก็ถึงเวลาเตรียมกับข้าวอีกแล้วเนาะเตรียมกับข้าวเย็นนะคะ นี่นะคะแล้วก็ แล้วว่า จะแกงแบบใส่น้ำหน่อยนะคะ แล้วก็จะ เตรียมของเอาไว้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะยายเล็กนอกจาก เข้าครัวมีแต่เข้าครัวแล้วก็ออกข้างนอกเอา ข้าวไปให้น้องหมานะคะ หมาก็ไม่ใช่ น้องหมาก็ไม่ใช่น้องหมาตัวเองนะคะน้องหมาไอ้ จรมาจากไหนก็ไม่รู้เนาะเขามาอยู่ตรงศาลแก่นะคะแล้วก็สงสารเขาเนาะ สงสารเขาเขาออกลูกสงสารเขาก็เอาข้าวไปให้เขากินนะคะ เมื่อเช้าก็ขี่รถไปดูเขาเนาะเขาไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเขาเพราะว่า ตรงที่เขาอยู่อ่ะ น้ำท่วมนะคะเขาก็เลยพาลูกไปที่อื่นเนาะแล้วก็ ไอแล้วเขาก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรานะคะยายเล็กก็ไม่กล้าเข้าไปหาเขานะคะก็เทข้าวไว้ตรงที่เก่าตรงที่เดิมนะคะตรงที่เขาเคยมากินนะคะ ก็เทเอาไว้ตรงนั้นเดี๋ยวเขาก็ถึงเวลา แล้วเขาก็จะมากินนะคะแต่ตรงนั้นน่ะน้ำท่วมเขานอนไม่ได้เนาะเขาก็เลยไปนอนที่อื่นนะคะแต่ก็ มันก็จะมีเนินเนินเนินอยู่นะคะเราก็ เทข้าวไว้เนาะเทข้าวไว้ให้เขาตรงนั้นเนาะ ก็ คนเขาถามว่ารวยเหรอเอาไปให้ทุกวันน่ะเนาะ แต่ยายเล็กก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหรอกนะคะแต่ยายเล็กก็สงสารเขาเนาะก็หุงข้าวก็หุงเผื่อเขานะคะ เอาไปให้เขาเช้า พอตอนเย็นก็มีคนเอาไปให้อีกทีนึงเนาะ เอาเราก็ช่วยกันนะคะ สงสารเนาะสัตว์มีชีวิตนะคะเขาก็มีชีวิตเขาก็มีชีวิตจิตใจเขาก็หิวเป็นเหมือนกันเนาะ ถ้าเราไม่ให้เขา เขาก็ไม่มีอะไรกินนะคะสงสารเขาเขาหาไม่ได้กินเนาะ เราก็เลี้ยงเขาช่วยเขาไปละค่ะ ก็ทำเท่าที่เราจะทำได้นะคะเพื่อนๆค่ะ เรา โอ้พริกแกงเองตลอดนะคะ ยายเล็กก็เป็นคนแบบอย่างนี้เลยค่ะทำกับข้าวไปก็ดู อะไรประมาณนี้นะเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้ำใจงามๆของทุกคนนะคะเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มีน้ำใจมารับชม ช่องยายเล็กนะคะยายเล็กก็ไม่มีอะไรมากนะนอกจากขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่มารับชมให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ ฝาก ด้วยนะคะขอบคุณนะคะทุกคนบ๊ายบายแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ